มื้อนี้หิมะตกเบิดมื้อเลย รถกวาดหิมะก็กวาดไปแล้วเทื่อหนึ่ง หนาวจนบ่อยากออกบ้านเลย สวัสดีจ้า มื้อนี้อยากกินต้มส้มเนาะ ไก่เนาะ เกลือใส่ เป็นไก่แก่แม่ปลาช่อน ไก่หยาบไก่มึนของบ้านเมืองนี่แหละจ้ะ นะ เฮาก็สิต้มไปก่อน จั่งสิปรุงรส แล้วเฮาก็สิตักฟองมันออกเนาะ เอิ้นไก่หยาบไก่มึน ต้มนี่ประมาณ 2 ชั่วโมงเด้อ จั่งสิเปื่อย บ่คือไก่บ้านบ้านเฮาเด้ ตะไคร้อบแห้งด้วยจ้ะ มีขิงอยู่นิดหน่อย บ่แม่นขิงดอกจ้ะ เป็นข่า ตะไคร้ใส่เข้าไป ดับคาวมันจ้ะ ไก่ที่เฮาต้มมาเคี่ยวนะจ้ะ เฮาก็ตักฟองๆ มันออกหมดแล้วจ้ะ แต่เพื่อสิได้กินก็คือสิ อันนี้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะจ้ะ สิต้มแบบครึ่งไทยครึ่งเจ๊กนี่แหละ ครึ่งจีน เทียมใส่ไปหัวหนึ่งจ้ะ ฉันอยากใส่เม็ดเกากี้ไปนำด้วยจ้ะ ส่วนมากกะบ่ค่อยได้เอาใส่อาหารดอกจ้ะ ซื้อมากะเอาไปนั่งกินเล่น มันออกหวานๆ แล้วก็จะใส่เม็ดพุทราเข้าไปด้วยจ้ะ ปรุงเป็นอาหารไทย เดี๋ยวค่อยทีหลัง ครึ่งไทยครึ่งจีน ต้องเคี่ยวไฟอ่อนๆ เลยจ้ะ โอเค มื้อนี้ก็มาเคี่ยวต่อแล้วจ้ะ เพราะว่าให้ไก่มันนิ่มจ้ะ น้ำซุปเขาเลยเข้มข้น เพราะว่าจากพุทราจีน เพิ่มเกลือก่อนจักหน่อยจ้ะ ก็ รสดีหน่อย ตักฟองๆก็ มันออกเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ เนาะ ของทุกอย่างลงไปเลยได้จ้ะ มีต้นหอมมี หอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็ พริก ตอนนี้เขาสิบ่ใส่บักนาวลงไปเลยเด้อจากย่ำกินเขาจัง สิมาปรุงอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาสิกินเขาจังสิ บีบบักนาว ใส่ในถ้วยของเขา สักพักหนึ่งจ้ะประมาณสัก5 นาที โอเคนะจ้า เราก็จะปิดไฟ ก็จะต้มเอาประมาณนี้แหละจ้ะ เป็นตากินบ่ละจ้ะ พยายามกินเนาะ ตักใส่ถ้วยเนาะ เขาก็ค่อยบีบมะนาวใส่เข้าไป อยากได้รสชาติแบบไหนก็ค่อยปรุงเอาใหม่จ้ะ แค่นี้ละจ้า ไว้คลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีจ้า